สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ ไม่พลาดทีเด็ดดีๆนี้สามารถกดติดตามกด subscribe กันมาได้นะครับ โอกาสได้ตั้ง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคัดมาแล้วแบบนี้ทุกวัน วันละสองตัว วันละสองคู่นะครับ ไม่พลาดเลยนะฮะสเต็ปสองนะชอบตามมา วันนี้จะไปที่บอลรัสเซียครับนะ โอ้โหนะช่วงนี้ต้องบอกว่ารัสเซียนี่ปัญหาเยอะนะในประเทศตอนนี้นะมันจะเกณฑ์คนไปอีก สามแสน คนนะ ก็มีคนหนีออกจากนอกประเทศไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ แถมมีการประท้วงกันด้วยนะ นะโอเค แม่งถ้ายิงนิวเคลียร์มานี่ซวยเลยนะ <laughs> โอเค อาจจะถึงไทยได้นะครับ ยิงกันไปยิงกันมาไงนะ ไอตัวนิวเคลียร์ไม่โดนหรอก โดนไอพวกอะไรอะกำลังธาตุรังสีนะ โอ้พูดถึงแล้วก็เซ็งเลยนะฮะ อ่ะ มา ก็เป็นกอสนี่นะ เปิดบ้านพบลอสต็อกนะฮะ เป็นเจ้าบ้านต่อปอปอว่ะเจ้าบ้านอันดับสามทีมเยือนอันดับหนึ่งนะ เอ้ย ราคาต่อพอยนี่ไงเล่นในบ้านฟอร์มถือว่าไม่ขี้เหร่ใช่ไหมล่ะ หกเกมหลังล่าสุดก็เป็นลอสต็อกชนะไป สองเกมกอสนี่นี่ชนะไปถึงสามเกม เจ้าบ้านเหนือกว่านิดนิดไงนะ หกเกมหลังล่าสุดเจ้าบ้านนะครับ อามัดกอสนี่นะฮะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วย ชนะ เออโบรัสนะฮะสองหนึ่งมีแพ้มอสโก สองหนึ่งมีแพ้แล้วนะนิสนี่นะ สามหนึ่งแล้วก็มีชนะโลโคโมทีฟมอสโก สองหนึ่งมีชนะกาโซวิก สามหนึ่งแล้วก็มีแพ้คียา สองหนึ่ง หกเกมหลังล่าสุดก็เก็บใช้ได้สามเกม แพ้สามเกม บอลก็ทรงๆนะฮะ อัตราการบวกก็ ห้าสิบ ห้าสิบ ถามว่าใครจะมาดูบอลวะ ไม่แน่นะ ในประเทศมันก็อาจจะมีนะเงียบๆนะ แต่ ยู เค นี่ดิเขาต้องสารเขานะฮะ มาดู เอฟ เค Rostock หน่อย ล่าสุดชนะคียา สองหนึ่ง ชนะกาโซวิก สามหนึ่ง ชนะสปาร์ตักมอสโก สี่หนึ่ง โหฟอร์มดีว่ะ เล่นในบ้านเก็บชัยรวดเลยมาเยือนชนะนี่อ่ะตอร์ปิโดมอสโกอีก หนึ่งศูนย์ ตอร์ปิโดอ่ะเหี้ย แล้วก็มีชนะดินาโมมอสโกอีก สองศูนย์ นะฮะ เสมอ ซี เอส เค เอ มอสโก ศูนย์ศูนย์ หกเกมหลังล่าสุดยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ เก็บชัยได้ห้าเกมต่อเนื่องด้วย ฟอร์มดีสุดๆเลย แล้วดูอัตราการบวกไง บวกดีมากนะเว้ย บวกไปห้าเกมนะ ถึงแม้จะมีบวกครึ่งหนึ่งไปเกมเดียวนะ แล้วก็เจ้าไปเกมหนึ่งไม่เคยเสียแล้วว่ะ ถ้าคิดหกเกมนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ขอดูสิบเกมก่อน สิบเกม โอ้โห เฮียบอลไม่เคยแพ้ใครเลยสิบเกมอ่ะ เก็บชัยได้แปดเสมอสอง อัตราการบวกบวกไปเจ็ดอ่ะ เสมอสามยังไม่เสียเลย ขออยู่ยี่สิบเกมเลย อ๋อมีแพ้อยู่นะ แต่คิดว่าลอสต็อกคนนี้เล่นดี โอ้โหแม่งมาดีว่ะนะ มาด้วยความมั่นใจอยู่นะ บอลแบบนี้ราคาต่อปปเจ้าบ้านผมคิดว่าลอสต็อกแม่งยันเสมอได้ เสมอมากินครึ่งนึงนะ บอลแม่งสูสีเชียร์ได้ลอสต็อกครับ คิดว่ารับทราบฮะ ส่วนคู่ที่สองจะไปที่เดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่งนะก็เป็นโฮโบเปิดบ้านพบอาเมเจอร์ เจ้าบ้านต่อปปนะครับอืมอันดับสิบเอ็ดนะเจ้าบ้านนะอันดับทีมเยือนอันดับแปดนะครับมาดูฟอร์มคู่นี้หน่อยหกเกมหลังล่าสุดนะฮะ ก็โฮโปเก็บชัยได้สองเกมแล้วก็ที่เหลือเสมอกันนะอเมเจอร์ไม่เคยชนะโฮโปเลยว่ะนะเจ้าบ้านเหนือกว่านะต่อปปเข้าใจได้นะครับมาดูฟอร์มหกเกมหลังเจ้าบ้านกันหน่อยล่าสุดแพ้เวเจอร์นะแล้วก็มีแพ้เฟอร์เดเซียนะครับมีชนะออนะ สามศูนย์ อ่านผิดขออภัยด้วยนะแล้วก็มีแพ้มีแพ้แล้วเนี่ยฮาวิโดฟนะครับ หกศูนย์ เลยเหรอแพ้เละเลยว่ะเสมอนะไนท์โคปิ้งแล้วก็เสมอ ไฮไฮรอดนะฮะเท่ากับว่าหกเกมหลังล่าสุดเก็บใช้ได้เกมเดียวเสมอสองแพ้สามบอลไม่ดีว่ะบอลฟอร์มไม่ดีฟอร์มไม่ดีไม่พอพาเสียด้วย <laughs> หกเกมหลังบวกเกมเดียวที่เหลือเสียหมดนะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แม่งสิบแปดเปอร์เซ็นต์เองนะฟอร์มแบบนี้นะไหวหรือเปล่าดูทีมเยือนหน่อย ทีมเยือนอเมเจอร์ล่าสุดแพ้โคเก้ สามสอง นะฮะมีชนะไนท์โคปิ้ง สามศูนย์ แล้วก็มีเก็บใช้ได้ หนึ่งศูนย์ ชนะแทมบี้นะฮะ สองหนึ่ง มีเสมอเฟอร์เรเซีย สามสาม มีแพ้นะครับเฮลซิงกอร์ สี่ศูนย์ หกเกมหลังล่าสุดเก็บใช้ได้สามเกมนะแล้วก็เสมอหนึ่งแพ้สองอัตราการบวกห้าสิบ ห้าสิบ เอออย่างนี้พอได้นะเว้ยนะถือว่าฟอร์มโดยรวมดีนะเว้ยแล้วก็อัตราการบวกถือว่าใช้ได้เลยนะฮะมองจากฟอร์มช่วงหลังนะหกเกมนะคิดว่าอเมเจอร์วันนี้อันดับคะแนนดีด้วยฟอร์มดีด้วยนะครับมีโอกาสยันเสมอโฮโบได้ว่ะนะถึงแม้เล่นในบ้านฟอร์มไม่ดีนะความมั่นใจที่อเมเจอร์เยอะกว่านะครับคิดว่าเชียร์อเมเจอร์ทีมเยือนได้เลยมีโอกาสรับทรัพย์สูงนะครับเสมอรับทรัพย์เลยนะเออโอเคฟอร์มแบบนี้เล่นได้โอเคทีเด็ดสองคู่ที่ชอบตามกันมาได้นะค่าน้ำดีที่สุดในประเทศแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆวันนี้สวัสดีครับ